กอใหญ่พี่น้อง ดอกแบบใหญ่นะครับ ใหญ่มาก เห็ดเผิ้งไข่ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ เลยครับ ครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ สวัสดีผู้เข้ามาเบิ่งช่องวีคนเก็บเห็ด มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ครับ มื้อนี้พิกัดมาสำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้เด้อครับเด้อ นะครับ เห็ดเฮาดอกแรกครับ เห็ดเผิ้งขาวน้อยครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวน้อยครับ ดอกบักใหญ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งทหารครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดเผิ้งกระจอนน้อยครับ เห็ดเผิ้งทหารครับพี่น้อง เหลือแต่เห็ดเผิ้งทหารนี่บ่ เห็ดเผิ้งกระจอนน้อยครับพี่น้อง ขาลายครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งแต้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดู เห็ดกอใหญ่พี่น้อง ก็บ่เชื่อว่าจะเป็นเห็ดกอใหญ่ เห็ดแดงนาครับ ตระกูลเดียว เห็ดแดงนา เห็ดแดงนาครับพี่น้อง เห็ดแดงนาพี่น้อง เห็ดแดงนาครับ อีกดอกหนึ่งครับ บ่แม่นเห็ดกอใหญ่นะครับ นี่เห็ดแดงนาครับ ตัวนี้เป็นเชื้อราเบิดแล้วครับพี่น้อง กอใหญ่พี่น้อง ดอกแบบใหญ่นะครับ ใหญ่มาก เห็ดแดงนาครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับพี่น้อง ออกใหม่ครับ แต่เหมือนเพิ่นจะเคลียร์ล้มนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งขาขนครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งหลังเหลื่อมครับ ดอกจุ่มๆ งามๆ เลยครับผม เผิ้งขาลายครับพี่น้อง ย่างมาไกลเติบแล้วครับ มีแต่เห็ดผีเบื่อพี่น้องเต็มป่าอยู่ เผิ้งขาลายครับ เห็ดละโงกหินนะครับเด้อ เบื่อแล้วครับพี่น้องนี่ รีวิวให้เบิ่งครับ ลักษณะดอกมันครับ หลังสิเป็นขนๆ เนี่ยนะครับ เบื่อแล้วครับเด้อ นี่เนี่ยที่เพิ่นเบื่อ จากเสียชีวิตที่ออกข่าวกันครับ เก็บไปทานนะครับเด้อ ไปเอาเห็ดที่กินได้กันครับปานนี้ เห็ดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง พ้ออยู่หลายดอกครับ เทิงดอกน้อยดอกใหญ่ เก็บไปเลยนะครับเนาะ นะครับ ครับ ดอกน้อยเพิ่นกำลังออกใหม่ครับพี่น้อง เพิ่นเบิดรอบมันหว่างหั้นออกใหม่ครับบาดนี้ เห็ดเผิ้งขาลายครับผม
ต้องบอกก่อนแล้วนะ
เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง โอ้ บานแล้วครับ มาพ้อตอนเพิ่นบานเนาะครับเนาะ เป็นอย่างเงี้ยเพิ่นครับ สามจุ่ม ขึ้นบ่ได้ ครับ นะครับ เห็ดของเฮาตอนนี้ครับ ไปหากันอีกครับ ลุ้นกันอีกครับ ว่าสิหมานบ่ครับ เห็ดบดดินครับ บานแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้บ่แม่นครับ เห็ดบดดินครับพี่น้อง บานแล้วครับ ครับ เพิ่นว่ามีฝนบ่ตกห้ำเพิ่นเนาะครับ ระหว่างสองสามมื้อหั้น ก็สิดอกงามอยู่ครับ สิดอกแข็งดีอยู่ มันฝนตกห้ำเพิ่นนะครับ ดอกเพิ่นอยากอ่อนๆ ล่ะ บดดินครับพี่น้อง อะไรครับ อะไรครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ครับ ยังได้อยู่ครับ แข็งดีอยู่ อีกดอกหนึ่งครับ กระจอนหน่อยครับพี่น้อง หางกระต่ายอีกสองดอก เผิ้งน้ำอ้อยครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดเผิ้งหลังเหลื่อมครับ เผิ้งขาลายครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยครับ เดี๋ยวอีกครับ อีกสองดอกนะครับเนาะ ดอกนี้เอาใส่ตาก่อนครับ นี่จั่งมาปาดตีนนะครับเนาะ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ขาลายคือกันครับ อันนี้ดอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเป็นเชื้อเนาะครับเนาะ นี่ครับ มดแดงกำลังเจาะอยู่ ของขาลายครับพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นครับ นี่ครับ กำลังเกิดครับพี่น้อง กำลังออกใหม่ครับ มันก็ดอกจูมเพิ่น นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่นะครับ กำลังออกครับ เห็ดแดงหนาครับ หลายดอกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ตาของเฮาครับ เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง ขาคือกิ่วแท้เนาะ แต่ดอกสวยครับ เห็ดเผิ้งขาลายครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ขาลายพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ สะใจไปเลยครับ แข็งดีครับ
แล้วอันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ
อันเดียวกัน เห็ดเผิ้งหลังเหลื่อม
แล้วเธอเตะมันทำไมอ่ะ
ไม่เห็น เห็ดเผิ้งหลังเหลื่อมพี่น้อง ไม่หันผมเตะไปแล้ว นี่ครับผม ดอกหนึ่ง
สงสารน้อง ตีลังกาแผลบเลย
บ่เห็นอีกแล้ว ดอกใหญ่ๆ กูดอกน้อยมันแบบเยอะติ พี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นครับ
ใจเมาละ
พกไว้ก่อนครับ พกไว้ก่อนครับ กำลังออกใหม่พี่น้อง
โอ้
อีกมื้อสองมื้อครับ เห็ดเผิ้งขาเตี้ยพี่น้อง เห็ดบดดินอีกครับพี่น้อง เห็นหม่องละซ้ำนี่แหละครับ เหลือครับ เห็ดเผิ้งเขาดงพี่น้อง ก็มีดอกเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย กลับมาเกิดอีกบ่ เห็ดบดดินครับพี่น้อง ได้อยู่นะครับเนาะ ยังแข็งอยู่ ต้องถืกฝนครับ มาได้แล้วครับดอกนี้ เกิดที่ในห้องเลยนะครับพี่น้อง นะครับ อีกดอกหนึ่ง หลายดอกเลยครับ ดอกนี้งามนะครับ มันแข็งดี นะครับ นี่ตัวดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนครับคุณ ครับ ใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เลยครับคุณ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวน้อยนะพี่น้อง โอ้ย บ่แม่น เห็ดหยังบ่คือกันคัก แต่ว่าน่าจะเบื่อครับ แต่บ่เอาหรอกครับ บ่เคยเอา นี่ครับ พี่น้อง มาพ้อเห็ดใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุด เนี่ยพี่น้อง เกือบท่อฝ่ามือครับ ขาลายเลยครับนี่ บุ้ย ใหญ่ๆ เลยครับ หลังเหลื่อมครับผม ถืกฝนให้ออกหลอกอยู่ เห็ดเผิ้งไข่ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ เลยครับ เฮามาสรุปเห็ดกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ นี่แหละครับ ยอดเห็ดของเฮามื้อนี้ พี่น้อง ก่อนสิไปครับ เห็ดละโงกครับ ใหญ่มาก ดอกหนึ่งครับ อุ้ย จูมมันคือสิใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ย มีจูมเดียว ดอกเดียวครับ ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มีหยังหลายล่ะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ